สวัสดีครับอยู่กับเกม Minecraft อีกแล้วนะครับ ต้องขอกราบขอบคุณที่รับชมในคลิป อี พี หนึ่ง อี พี สอง ผมด้วยนะครับทุกคนครับ วันนี้เราอยู่ใน อี พี สาม นะครับ รู้สึกว่ากำลังมันเลยนะครับ ผมได้เตรียมของอะไรเรียบร้อยนะครับ วันนี้เราจะไปทำการสร้างบ้านกันนะครับ ไปรับชมกันเลยครับ วันนี้อากาศแจ่มเดียวพี่ครับ โอ้โห จะมาสร้างบ้านพี่มาบังผมเฉย ทุกคนครับ โอ้โห ใครเนี่ย ทุกคนที่จริงเราจำเป็นต้องมีบ้านกันแล้วนะครับ ทุกคนครับ เพื่อความอยู่รอดของผมนะครับ เดี๋ยวตรงนี้ผมได้ทำการตัดไม้ <laughs> มาเรียบร้อยนะครับ ดูครับ มีกี่พงกี่แพ็คนะครับ ทุกคน ดูตรงนู้นครับ ไม้หายไปเกลี้ยงหมดเลยครับ ผมทำการตัดไปที่เรียบร้อยครับ ทุกคนใช้เวลาไปประมาณเป็นปีนะครับ <laughs> เดี๋ยวพี่ครับผมจะตัดไม้ โอ้โห ไม่ให้ตัดเฉย ทุกคนครับ เดี๋ยวเราต้องเตรียมมันออกมาก่อนนะครับ ในการตัดไม้นะครับ เอ้ย ในการทำอ่าสร้างบ้านครับ อันนี้ทรายนะครับ ที่ผมทำการไปเก็บมานะครับ ผมจะทำการเอาไปเผาให้หมดเลยนะครับ ทุกคนครับ เพื่อที่จะทำเป็นกระจกนะครับ ขออนุญาต เดี๋ยวมี achievement ขึ้นทุกคนไม่เห็นหรอกนะครับเนาะ ไม้เรียบร้อยครับทุกคน เดี๋ยวเราต้องมีการทำการอันนี้เกิดขึ้นครับ สิ่งที่ต้องเตรียมนะครับ ทุกคน ผมจะทำอันนี้ไว้เยอะนะครับ เอาไว้เยอะเลยครับทุกคน มีมาให้หมดครับ มีเอาสักสิบแพ็คนะครับทุกคนครับ ได้สองแล้วครับทุกคน กดรัวๆครับ จังหวะนี้เน้นรัวๆไปเลยครับ หมดไหมครับพี่ครับ หมดไหมครับ ยังครับ ยังไม่หมดครับทุกคนครับ ยังนะครับ ไปต่อกันเรื่อยๆพอก่อนครับทุกคน ใจเย็นนะครับ เดี๋ยวผมจะทำอันนี้ครับทุกคน จะทำเป็นไม้ โอเคครับ ผมว่าผมรู้ละ จะมาทำอันนี้ผมยังไม่รู้ว่าผมจะทำอะไรนะครับ ที่จริงอยากทำนะ แต่ฝนมันตกไปด้วยครับ ทุกคน ทุกคนพอใจไหมครับ กับการที่ฝนตกครับ เดี๋ยวพี่ พี่อย่ามาระเบิดบ้านผมนะครับ หายไปไหนแล้วครับ คุณครับ ทำไมม้ามันโต โอ้โห พี่ครับ นั่นมันฟาร์มผมนะครับ ตรงนี้เก็บไว้ก่อนนะครับ ทุกคน เรายังไม่ทำครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำการตรงนี้กันเลยนะครับ ทุกคนครับ ผมจะทำการเดี๋ยวเล็งก่อนนะครับ เราต้องทำการเล็งองศาก่อนนะครับ ตรงนี้นะครับ เอาสักประมาณหนึ่งนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ นะครับ ทุกคน ได้ยี่สิบ เย้ ไม่ใช่ตรงนั้นพี่ครับ อย่านะครับ คุณเอายี่สิบนะครับ ทุกคน ประมาณยี่สิบครับ เดี๋ยวผมนับยังไงวะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ โอเค เหนื่อยจะจัด เหนื่อยจริง แค่นับก็เหนื่อยแล้วครับทุกคน ขออนุญาตนับอีกครั้งนะครับทุกคน นับกับผมนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด เออ อะไรอ่ะ สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ นะครับทุกคน ตรงนี้ไม่เป็นไรครับ ปล่อยไปครับทุกคน ประมาณนี้แหละครับทุกคนเนาะ เอาประมาณนี้เนาะ เฮ้ยเดี๋ยว พี่โอ้โหมาเฉยเบียร์ <laughs> ตายเฉยคุณครับ คุณเล่นผิดคนจะจัดนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเล็งองศาดีครับ ประมาณนี้ครับทุกคน ประมาณนี้ครับ องศานี้น่าจะประมาณ โอเค โอ้โห ชัด โอ้โห เป๊ะ เดี๋ยวเดี๋ยวไม่เป๊ะ เป๊ะมากครับ ทุกคน เป๊ะจะจัด เดี๋ยว โอ้โห ไม่เป็นไรครับ ทุกคน เอาประมาณนี้แหละครับ เนาะครับ เนาะ ทุกคนเนาะ โอเคครับ ทุกคนได้ครับ เรามาเริ่มกันสร้างบ้านกันเลยนะครับ ทุกคนครับ ประมาณ ยี่สิบ ก็น่าจะได้อยู่นะครับ ทุกคนครับ ผมไม่รีบนะครับวันนี้ เดี๋ยวเบียร์ การสร้างบ้านนี่มันบางทีมันต้องแบบมันต้องใช้อันนี้นะครับทุกคนมันต้องใช้แบบอารมณ์แบบว่าใจเย็นนะครับเราอย่าไปรีบนะครับทุกคนครับเอาสูงๆประมาณที่เราจะหลบพวกซ้ายมาเอามีพี่แกะเอาพอประมาณครับทุกคนอย่าไปสูงมากนะครับทุกคนครับเชื่อผมนะครับไว้ใจผมครับทุกคนกี่บงกี่บล็อกไม่ได้นับด้วยครับทุกคนประมาณนี้นะครับทุกคนเดี๋ยวตรงนี้มันเท่ากันนะครับเท่าอยู่ครับคุณครับอย่านะครับ ดีครับ ต้องทำการเท่าแล้วครับทุกคนผมจะเอานี้ออกมานะครับ เดี๋ยวครับแปะช้าจัดแปะช้าจัดได้ครับดีครับดีมากครับดีจัดจัดครับโอเคครับจัดไปครับจัดไปยาวๆครับทุกคนจัดไปแบบ speed กันเลยทีเดียวครับมีการ speed กันเกิดขึ้นนะครับ อย่ามองผมแบบนั้นครับคุณผู้ชายคุณผู้หญิงเดียวเล็งไม่แม่นด้วยโอ้โหทำอะไรของผมเดี๋ยวนะครับไม่แม่นจะจัดจังหวะนี้ ใช้เวลานานมากครับทุกคนจุดนี้นะครับผมไม่รีบนะครับทุกคนครับทุกคนรีบเหรอครับโอเคครับทุกคนรีบนะครับไม่ตัดนะครับผมจะทรมานคนดูด้วยการสร้างวงสร้างบ้านตรงนี้แหละครับวิธีการทรมานที่ดีสุดนะครับคนดูครับโอ้โหสวยจะจัดแค่โครงบ้านก็มาครับทุกคนมาจะจัดนะครับ โครงบ้านนี่มาจะจัดนะครับ โอ้โหมันใหญ่จะไม้พอแล้วไม่รู้นะครับพี่ครับอย่ามองกันอย่างนั้นครับอย่ามองตากันได้ไหมครับพี่ไม่มีใจนะครับสวยครับเดี๋ยวครับ เดี๋ยวไม้หมดครับ สวยครับ ตรงนี้แหละครับ <coughs> โอเคครับทุกคนครับเป็นงานยัง <laughs> เป็นยังไงบ้างครับทุกคนครับมันสวยงามพอใช้ได้ไหมครับทุกคนผมว่าทุกคนคิดว่ามันน่าจะสวยนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตวางตรงนี้ก่อนนะครับแล้วทำการทำเป็นอันนี้ครับผมจะทำเป็นอ่าตัวนี้นะครับทุกคน ใช้เป็นตัวนี้เยอะๆเลยครับ มันต้องใช้นะครับทุกคนตัวนี้ครับผมจะมาแปะแบบนี้ครับ เดี๋ยวเปิดเปิดสิสวยครับ สวยนะครับสวยจัดจัดสวยเอ้ยเดี๋ยวไม่ใช่อย่างนั้นครับคุณ เดี๋ยว พี่อย่าบัง <laughs> พี่อย่าบังสิครับพี่ครับ สวยครับ สวยงามครับคุณครับคุณผู้ชมคิดว่าเดี๋ยววางไม่ได้อ๋อวางเดี๋ยวตรงนี้มัน ผมว่าตรงนี้ไม่ได้ครับคุณผู้ชมครับตรงนี้เราต้องทำเป็นเสานะครับถ้ามันเพราะมันไม่ได้จริงๆครับเราต้องมาตรงนี้ครับคุณผู้ชมตรงนี้เลยครับตรงนี้ครับสวยครับสวยจัดจัดโอ้โหคิดได้ไงวะโคตรเก่งเก่งเกินเก่งจัดจัดครับเดี๋ยวเบี้ยยังครับยังไม่หล่นนะครับ มาครับเยอะๆเลยครับพี่ครับ ขออนุญาตสไลด์นะครับทุกคนทำการสไลด์ไปทีละนิดทีละเดี๋ยวหมดเฉยหมดครับทุกคนเราเดี๋ยวโต๊ะครับอยู่ในมือมองไม่เห็นเฉย มองไม่เห็นโต๊ะครับเฉยครับ ทำอันนี้ต่อครับทุกคนเราผมจะทำเป็นอืมเฮ้ยหายหายไปไหนอะหายไปไหนครับพี่ครับทุกคนใครเห็นบ้างครับมีคนเห็นไหม อ๋อลืมครับไม้หมด <laughs> ไม้หมดเฉยนี่ครับทุกคนครับทำมาได้สิบหกอันนะครับถือว่าเยอะกันเลยครับ เยอะกันทีเดียวนะครับตรงนี้ก็ทำตรงนี้ครับมีคลิปปง creeper ตรงนี้ด้วยพี่คลิปปงพี่ creeper พี่คลิปนู่นเดียวหมดอีกแล้วหมดจัดจัดหมดตลอดหมดตลอดเวลาเอามาให้หมดครับ สวยครับ ดีครับตรงนี้อารมณ์เหมือนศาลาวัดนะครับทุกคนขออภัยด้วยครับถ้ามันบ้า <laughs> หาเรื่องบาปไปแล้วกู <laughs> ไม่ขออภัยในคำหยาบครับโอ้โหไม่น่าเลยมีคำหยาบตบปากตัวเองพันร้อยพันรอบทีครับพันรอบทีคืออะไร ขออนุญาตตบปากตัวเองแป๊บนึงครับตบเรียบร้อยครับตบเสร็จแล้วครับทุกคนมากันต่อนะครับทุกคนครับครบไหมครับเป๊ะไหมครับโคตร อืมเกือบจะเป๊ะเด็กก็ไม่เป๊ะเดี๋ยวสร้างมั่วอีกแล้วผมนี้ผมนี้ไม่ดีเลยนะครับผมมันเป็นคนไม่ดีโอ้โหเรียบร้อยครับคุณผู้ชมครับเป็นยังไงครับคุณผู้ชมดูครับดูวิวครับมองตรงนี้ได้ครับคุณผู้ชมเดี๋ยวตรงนี้เราต้องทำการเปิดให้หมดนะครับ ผมจะทำการเปิดให้หมดเลยนะครับทุกคนครับ เปิดครับเปิดเลยครับพี่ครับเปิดแบบสวยๆงามๆนะครับเปิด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 ขออภัยในการพูดรัวกันด้วยนะครับทุกคนมีการพูดรัวกันเกิดขึ้นนะครับเดี๋ยวครับเปิดเลยครับสวยครับ ตรงนี้เราก็ต้องทำเป็นอ่าเป็นอันนี้นะครับพี่ครับ เป็นนี้ครับสุดยอดครับสวยจัดๆครับนี่เป็นบ้านแล้วเดี๋ยว สร้างบ้านเดี๋ยวลืมสร้างทางขึ้น <laughs> ผมลืมสร้างทางขึ้นทุกคน งานเดี๋ยวทางขึ้นเป็นตรงนี้ดีกว่าเนาะเอาเดี๋ยวครับตรงนี้เป็นทางขึ้นดีกว่า ผมว่าทางตรงนี้มันมีกี่บล็อกนะครับทุกคนครับ หนึ่งสอง เดี๋ยวผมจะทำทางขึ้นแล้วกันนะเดี๋ยวตกลงมาเฉยครับทุกคนครับเดี๋ยวทำทางขึ้นก่อนนะครับ เราต้องมองดีครับทุกคนตรงนี้มีหนึ่งมีถึงยี่สิบประมาณนี้ได้ไหมครับประมาณนี้ครับเอาสักสี่นะหนึ่งสองสามสี่มันทำได้นะครับเพราะมันมีถึงยี่สิบนะครับเอาห้าเลยแล้วกันเนาะ ไม่มีซอมบี้นะครับเนาะพี่ซอมบี้ <laughs> ไม่มีเนาะไม่มีเลยไม่มีเลยนะครับอย่ามีนะครับพี่ครับขอร้องเลยครับพี่ครับ ตรงนี้ครับทุกคน ตรงนี้เลยครับ สวยครับขออนุญาตนะครับขออนุญาตที่วางช้าด้วย <laughs> เดี๋ยวหมดอีกแล้วครับทุกคนผมต้องทำมาเยอะอะครับ ต้องทำมาเยอะเลยครับทุกคนครับทำน้อยไม่ได้ครับทำน้อยไม่น่าได้เดี๋ยวพี่พี่ไปทำอะไรตรงนั้นนะครับพี่ครับอย่านะครับคุณครับคุณอย่านะครับคุณชิบหายทุกคนผมต้องปราบมันก่อนนะครับ เดี๋ยวนะครับเป็นครับผมเป็นครับ เดี๋ยวไปอย่า เดี๋ยวเดี๋ยวอย่านะครับคุณตายตายเบีย เอฟเฟกต์มาชัดจะจัด สวยครับ ทุกคนครับเป็นไงครับทางขึ้นตรงนี้ครับทุกคนทุกคนคิดว่ามันสวยไหมครับแต่ผมจะทำทางขึ้นแบบดีๆกว่านี้นะครับเดี๋ยวขอนี้เอาออกก่อนนะครับ ตรงนี้เป็นทางขึ้นเลยแล้วกันนะครับ ทางขึ้นแบบสวยงามครับตรงนี้ทางขึ้นครับตรงนี้เป็นบ้านเราแบบบ้านสวยงามเลยครับทุกคนครับ ทำการแบบนี้ครับแบบนี้ครับ ที่จริงผมจะทำกระจกนะแต่ว่า ถ้าเราทำแบบนี้มันจะสวยไหมทุกคน ทุกคนคิดว่ามันสวยไหมครับ ถ้าทำแบบนี้ครับเดี๋ยวต้องเป็นไม้ขาวไงครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วผมจะวางไม้นี้ทำไมครับเดี๋ยวเราทำเป็นเพราะเพราะผมต้องทำกระจกนะครับทุกคนครับไม่มีกระจกมันไม่สวยครับ ทำเป็นไม้นี้ก่อนนะครับอันนี้ผมคิดเองนะครับทุกคนใครจะลอกก็ได้นะครับ ลอกกันเลยครับทุกคนเตรียมลอกกันได้ <laughs> เตรียมจดนะครับทุกคนครับเตรียมจดกันเลยนะครับว่าการสร้างบ้านของผมเป็นแบบนี้นะครับนี่คือสไตล์การสร้างบ้านของผมนะครับ ไม่เคยพบไม่เคยเจอมาก่อนนะครับสไตล์การสร้างบ้านแบบนี้จบจะจัด เดี๋ยวตรงนี้ขึ้นมาครับ ขึ้นมาครับตรงนี้จะไม่มีการการตรงกันตัดอะไรทั้งนั้นนะครับทุกคนครับอย่าให้ผมต้องตัดนะครับผมจะพยายามไม่ตัดนะครับถ้าผมตัดผมจะตัดมือตัวเองทิ้งนะครับทุกคน <laughs> อย่าใจเย็นๆดิครับจะตัดมือเลยเหรอครับ ตรงนี้มาหมดอีกแล้วครับทุกคนดีนะครับเอาไม้มาเยอะจะจัดครับดีนะครับที่ผมเสียเวลากับการไปขุดไม้ไปเป็นชั่วโมงครับกว่าจะได้คลิปนี้มานี่ต้องทำการ อ๋ออ๋อยังครับนึกว่าตันตรงนี้เรียบร้อยครับทุกคนครับเป็นไงครับสวยครับเดี๋ยวขออนุญาตไปดูกระจกก่อนนะครับ ทุกคนกระจกโอ้โหกระจกมีหกสิบสี่อันครับถือว่าเยอะมากครับทุกคนครับกระจกนี่เอาเยอะๆเลยครับทุกคนที่จริงผมต้องการแบบเยอะๆมากครับพอน่าจะยังไม่พอนะครับผมว่า เดี๋ยวเดี๋ยวทรายผมไปไหนทรายอยู่นี่ครับทุกคนมีเอาพอดีพอดีนะครับกระจกนี้ผมว่ายังไม่ค่อยพอนะครับทำการไปเลยครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปนอนก่อนดีกว่าเนาะไปนอนก่อน <laughs> เดี๋ยวครับทุกคนสวยไหมครับทุกคนสวยจะจัดมองจากมุมนี้โคตรฟินฟินจะจัดนอนแล้วกันครับขออนุญาตนอนแล้วกันนะครับทุกคนครับสวยครับ เช้าแล้วครับเช้าแล้ววันนี้ยังไม่สายนะครับตื่นมาก็ร้องเพลงถึงเธอเนี่ยอย่าอย่าเบียเด็ดอย่าเดี๋ยวพี่พี่ครับอย่าอุ้ยสวยครับเดี๋ยวพี่เอาให้หมดครับทุกคนอย่าให้มันอยู่กันแถวนี้คุณอย่ามาเพี้ยนพ่านเดี๋ยวครับตรงนี้เป็นอะไรเดี๋ยวมีการหลบได้หลบดิเด็ดหลบ ตายครับ เดี๋ยวขออนุญาตกินก่อนนะครับทุกคนตื่นเช้ามาเราต้องรับประทานนะครับทุกคนครับอ่าทุกคนที่เวลาตื่นเช้ามาแล้วไปโรงเรียนนะครับทุกคนผมอยากแนะนำให้รับประทานอาหารก่อนไปโรงเรียนกันด้วยนะครับทุกคนครับเพื่อสุขภาพของตัวเราเองนะครับเวลาทำอะไรเราจะได้มีแรงนะครับในการ ในการอ่าในการเรียน <laughs> ในการเรียนครับไม่รู้จะพูดอะไรแล้วครับทุกคนตอนนี้มึนทื่อไปหมดแล้วครับตรงนี้ครับทุกคนครับมาครับตรงนี้ตรงนี้ครับแล้วเป็นกระจกผมจะทำเป็นกระจก กระจกแบบ ประมาณนี้ครับ ที่จริง ที่จริงตรงนี้ผมน่าจะทำเป็นเสาเนาะประมาณนี้เนาะโอเคทำเป็นเสาดีกว่าเนาะครับ ทำเป็นเสาแล้วกัน มันจะได้ดูสวยครับทุกคนครับที่จริงเราต้องทำเป็นเสาตั้งแต่แรกอยู่แล้ว เดี๋ยว <laughs> พี่ครับอย่าเลยครับมันมันบังคับยากครับบางที มีใครแบบคัดค้านให้ผมอยากไปเล่นในคอมบ้างไหมครับ คือเล่นใน พี ซี บ้างไหมครับในในนี้มันเล่นยากจะจัดครับแต่ว่าตอนนี้ผมยังไม่มีคอมนะครับทุกคนถ้ารอวันไหนผมมีคอมเมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะทำการซื้อแน่นอนครับและจะทำการเล่นโชว์แบบขั้นเทพให้ดูนะครับตอนนี้ก็อดทนกันไปก่อนนะครับทุกคนครับอดทนกับผมไปนะครับทุกคนเราจะ เดี๋ยวอย่านะครับสวยครับทุกคนครับค่อยๆเรียงกระจกนะครับว่าตรงนี้มันเป็นทางยาวกันไปหรือเปล่าครับทุกคน เป็นมันเป็นทางยาวไม่เป็นไรครับอย่างอย่างน้อยก็ดีครับอย่างน้อยก็สวยนะครับ เป็นทางยาวนี่แหละครับผมชอบ ตรงนี้ครับแล้วก็ตรงนี้ครับ ตรงนี้สวยครับ สวยครับทุกคนครับดูกับผมก่อนนะครับอย่าอย่ากดส่งคงสคริปต์อย่ากดอย่ากดกอนะครับใครกดกอผมโกรธนะครับทุกคนครับผมโกรธกดร้อยปะเอ้ยเดี๋ยวจะพูดอะไรก็ไม่รู้อย่านะครับพี่ครับอย่าใจเย็นใจเย็นครับใจเย็นใจเย็นเราต้องมีสมาธินะครับในการสร้างบ้านเดี๋ยวกระจกยังไม่หมดครับมีโคตรเยอะโคตรเยอะเยอะมากครับเยอะจัดจัดเดี๋ยวตันตรงนี้ตรงนี้ตันเฉย โอ้โหสวยจัดจัด <laughs> ทุกคนครับทุกคนว่า <laughs> อะไรวะผมทำอะไรวะทุกคนครับ ทำอะไรอ่ะ ผมว่าลองเราลองเราลองเปลี่ยนตรงนี้ไหมทุกคน เออได้อยู่นะเอายิงได้ได้ครับได้ได้ได้ครับเดี๋ยวขออนุญาตเคลียร์ก่อนนะครับเรียบร้อยนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมขอทำการอ่า ต่อเติมบ้านอีกหน่อยนะกันนะครับทุกคนครับขออนุญาตตัดต่อบ้านก่อนเอ้ยตัดตัดอ่าต่อเติมบ้านก่อนนะครับเดี๋ยวติดอะไรก็ไม่รู้ ทุกคนครับผมทำการเตรียมของเรียบร้อยนะครับ โอ้โหเหนื่อยจะจัดครับกว่าจะได้บ้านหลังนี้นะครับทุกคนเห็นเหมือนแป๊บเดียวนะครับแต่ที่จริง <laughs> มันใช้เวลาเดินไปเดินมายิ่งเล่นใน พี เอส โฟร์ นี่มันหลายอย่างครับตรงนี้ผมไม่รู้ผมจะทำเป็นห้องไว้หนึ่งห้องนะครับทุกคนเดี๋ยวสร้างอาณาเขตไว้ก่อนนะครับตรงนี้นะครับ เอาประมาณตรงนี้ก่อนเนาะ ประมาณนี้ก่อนครับทุกคน เดี๋ยวสร้างอาณาเขตไว้ก่อนครับคือ ยังยังไม่ทำแบบจริงๆจังๆหรอกครับทุกคนประมาณนี้ไว้ก่อนแล้วตรงกล่องนี้ที่ผมจะสร้างอ่าห้องเก็บของครับตรงนี้เป็นห้องเก็บของเลยครับทุกคนครับห้องเก็บของก็จะประมาณยาวประมาณนี้ ได้ครับอันนี้ห้องเก็บของครับทุกคน ผมว่ายาวเลยดีกว่าห้องเก็บของยาวเลยเนาะ <laughs> ยาวมาถึงนี่เลยแล้วกันครับยาวมาถึงข้างห้องนอนเลยเลยครับเวลาเราเก็บแล้วมันจะได้เก็บสะดวกครับทุกคนครับ เดี๋ยวเราจะผมจะวางเป็นแนวอย่างนี้แล้วกันครับทุกคน แนวแบบนี้แล้วกัน แล้วก็ สองสองครับ ประมาณนี้ก่อนนะครับอันนี้ห้องเก็บของครับทุกคนครับเดี๋ยวทำให้ดูเลยดีกว่าเนาะมันจะได้ไม่ต้องอันนี้นะครับเนาะทุกคนครับผมรู้ทุกคนอยากดูครับเห็นผมชวับชวบชวับ <laughs> ความเร็วไปเยอะแยะมากมายครับทุกคนต้องขออภัยนะครับเพราะว่า คลิปมันจะได้ไม่ต้องยาวมากนะผมทำแต่ละทีนะครับคือคลิปมันยาวมากครับทุกคนตรงนี้ก็เป็นห้องนี้ครับห้องเก็บของครับผมทำเป๊ะไหมครับทุกคนครับตรงนี้สองตรงนี้มีทางเดินโอ้โหเป๊ะจัดจัด เดี๋ยวตรงกล่องครับอยู่ไหนกล่องครับอยู่นี่ครับพยายาม เดี๋ยวกล่องกล่องกล่องอยู่นี่ครับโอ้โหเหวอตลอดครับคนคนนี้ผู้ชายคนนี้เหวอได้ตลอดเวลาตรงนี้ครับทุกคน มีทั้งหมดแปดนะครับแปดสวยครับแปดนะครับ นี่ครับ นี่เลยครับ เดี๋ยวครับอย่าบังครับคุณครับ แล้วก็วางตรงนี้ก่อนครับนี่เลยครับทุกคน นี่เลยครับประมาณนี้ครับตรงนี้เดี๋ยวผมจะวางมันวางข้างบนได้ไงเอาเอาพอประมาณนี้ก่อนนะครับทุกคนครับผมว่าน่าจะถึงเวลาอ่าเอ้ยเดี๋ยวไปนอนก่อนนะกันนะครับทุกคนอย่าเพิ่งถึงเวลาครับขออนุญาตนอนแป๊บนึงนะครับ โอ้เช้าแล้วเช้าแล้วเฉยทุกคนครับเป็นยังไงบ้างครับคลิปของผมวันนี้สนุกบ้างไหมครับทุกคนครับรู้สึกจะเอ้ยเดี๋ยวกดผิดรู้สึกจะไม่ค่อยมีอะไรสนุกน่าสนุกครับอันนี้คือบ้านของเรานะครับบ้านที่ของท่านผู้ชมและของผมที่สร้างขึ้นมานะครับยังไม่เสร็จสมบูรณ์เท่าไหร่ครับผมว่าน่าจะพอแค่นี้ก่อนนะครับพอจะอยู่ได้เดี๋ยวไอ้ฟาร์มตรงนี้ครับเดี๋ยว เดี๋ยว อี พี หน้าผมผมว่า อี พี หน้ายังไม่ได้ทำนะครับเดี๋ยว อี พี หน้าเราจะไปตรงนู้นกันครับทุกคนผมผมให้สัญญาครับ อี พี น่าจะเป็น อี พี ที่สี่นะครับเราจะไปตรงทะเลทรายกันนะครับตรงนี้ผมว่าอีกน่าจะ สองสาม วันครับเพราะว่า <laughs> ผมยังไม่มีเมล็ดข้าวเลยครับเมล็ดข้าวมีน้อยมากครับทุกคนครับตรงนี้บ้านนี้เสร็จแล้วนะครับทุกคนครับเดี๋ยวยังไงก็ต้องขอกราบขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปของผมด้วยนะครับทุกคนครับผมจะทำไปต่อไปเรื่อยนะครับถ้าทุกคนไม่ชอบสิ่งแบบไม่ชอบที่ผมตัดไปหรือว่าวัดความเร็วอะไรมาสามารถคอมเมนต์บอกได้นะครับผมจะได้ปรับปรุงแก้ไขไปเรื่อยนะครับทุกคนได้ถึงเวลาผมว่าถึงเวลาน่าจะต้องพอนะครับเดี๋ยวเมื่อกี้เดี๋ยวเดี๋ยวยังนะครับขออีกแป๊บนึงเมื่อกี้ในคลิปทุกคนเห็นไหมครับว่ามีลา <laughs> ผมเห็นลานะครับทุกคนพี่ลาครับใช่พี่ลาไหม ใช่พี่ดองกี้แล้วเฮ้ยมันไม่ใช่ครับเขาเอามันเป็นอูฐครับทุกคน มันคืออูฐครับผมไม่รู้ว่าจะขี่ไงนะครับมันมีเชือกตรงนี้ด้วยมันเมื่อเออเมื่อกี้เห็นเชือกคล้องไว้มันติดกันนะครับทุกคนโอ้โหอ๋อคนโอ้โหมองไม่เห็นคนเฉย <laughs> พี่ครับมีอะไรแลกไหมครับไม่มี เดี๋ยวนะครับโอเคครับทุกคนครับยังไงเดี๋ยวผมว่าน่าจะพอกันแค่นี้นะครับทุกคนครับเดี๋ยวไปรับชมกันในคลิปหน้านะครับยังไม่จบแค่นี้นะครับนะครับทุกคนครับมันยังไม่จบจริงๆนะครับทุกคนครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ